สุพรรณบุรีเกม เกมของคนไทย มาแข่งขันชิงชัย ให้ลือลั่นสนั่นฟ้า
เข้าสู่วันที่สองของการชิงความเป็นเจ้าลมกรดในการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบสอง แล้วครับ วันนี้ไฮไลท์การชิงเจ้าแห่งความเร็วนั้นอยู่ที่การวิ่ง สองร้อย เมตรชายครับ ซึ่งผลก็ปรากฏว่าอภิสิทธิ์พรหมแก้วตัวแทนจากพัทลุงครับวิ่งเข้ามาเป็นอันดับที่หนึ่ง เข้าสู่วันที่สองของการแข่งขันกรีฑาในสุพรรณบุรีเกม ไฮไลท์อยู่ที่ประเภทวิ่ง สองร้อย เมตร ทั้งชายและหญิงในวันนี้ โดยประเภทชาย อภิสิทธิ์พรหมแก้ว ลมกรดแดนใต้จากพัทลุง เข้าเส้นชัยเป็นคนแรกด้วยเวลา ยี่สิบเอ็ดจุดห้าเก้า วินาที ขณะที่ตัวเต็งแชมป์เก่ารายการนี้ สุภชัยชิมดี ทำดีสุดเพียงแค่ที่สี่เท่านั้น ขณะที่วิ่ง สองร้อย เมตรหญิง นีรนุชกล่อมดี นักกีฬาเจ้าภาพสุพรรณบุรี ฟอร์มดีต่อเนื่อง คว้าเหรียญทองที่สองให้กับตนเอง โดยการวิ่งเข้าเป็นคนแรก ด้วยเวลา ยี่สิบสี่จุดหนึ่งศูนย์ วินาที ส่วนวิ่งข้ามรั้ว สี่ร้อย เมตรหญิง สาวแกร่งวาสนาวินาโทจากปราจีนบุรี คว้าเหรียญทองตามคาด และวิ่งข้ามรั้ว สี่ร้อย เมตรชาย เหรียญทองตกเป็นของธนาวุฒินุ่มจันทร์จากกรุงเทพ ต่อกันที่กีฬาลีลาศแข่งขันวันสุดท้ายมีชิงชัยทั้งหมด เจ็ด เหรียญทอง ไฮไลท์อยู่ที่การแข่งขันประเภทสุดท้าย ลาตินอเมริกันคลาส เอ เอ รุ่นผู้ใหญ่ ตัวเต็งจากจังหวัดตรัง เต้นชนะใจกรรมการคว้าเหรียญทองไปครองตามคาด ส่วนประเภทลาตินอเมริกันคลาส A และลาตินอเมริกันคลาส B เหรียญทองตกเป็นของคู่เต้นตัวเต็งจากนครปฐม ณัฐนิชา อิทธิโสพลพิสาร จับคู่กับพุทธิสิทธิ์พรหมนากวาดเรียบทั้งสองรายการ สรุปเหรียญรางวัลประจำวันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เจ้าภาพสุพรรณบุรีโกยเหรียญหนีจังหวัดอื่นไปไกลถึง หกสิบห้า เหรียญทอง ส่วนที่สองกรุงเทพ ยี่สิบเจ็ด เหรียญทอง ขณะที่สามเป็นของชลบุรี สิบเก้า เหรียญทอง
สุพรรณบุรีเกม เกมของคนไทย มาแข่งขันชิงชัย ให้ลือลั่นสนั่นฟ้า